นะเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยกด Subscribe
โอ้โหโดนหนักเลยฟอกเงินพอโดนฟอกเงินปุ๊บก็ต้องโดนยึดอายัดทรัพย์สินแหล่งข่าวเขาพูดทำนองนั้นนะ ว่าอาจจะโดนยึดอายัดทรัพย์สินทั้งหมดยึดบ้านยึดบัญชีเงินฝากอะไรเขาว่าอย่างนั้นนะ แต่ความจริงจะเป็นหรือเปล่าไม่รู้แต่อันนี้ผมแหล่งข่าวเมื่อคืนนี้เขาแจ้งมาประมาณนี้นะครับ พี่เดคิดอย่างไรกับทนายโดนทำร้าย ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ แต่ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับว่าเป็นทนายความหรืออาชีพไหนก็แล้วแต่ก็ต้องระวังปาก ถ้าปากเราไปแซะเขาทั่ว ในเรื่องที่ไม่เป็นความจริงแทงสงแทงสวนอะไรเงี้ย เที่ยวเลี่ยลาดไปแจ้งความคนนั้นคนนี้ทั้งที่มันไม่มีมูลเนี่ย มันก็อาจจะโดนตบปากได้เพราะนั้นก็เราต้องระมัดระวังอย่างผมก็ต้องระมัดระวังในการจัดรายการ ผมจัดรายการมาอยู่ในฐานะทนายความเนี่ยบางคนบอกโอ้ยทนายความต้องไปว่าความที่ศาล นะไอคนที่ออกมาพูดนี่ก็เป็นอะไรคณะกรรมการสภาทนายความ ไม่ได้มีอำนาจอะไรนะครับมานั่งออกรายการแล้วก็บอกว่าทนายโซเชียลทำผิดมรรยาท นะมานั่งวิพากษ์วิจารณ์คดีความต่างๆที่เป็นข่าว นะทำไม่ได้ผิดกฎหมาย ผิดมรรยาทต่างๆคือไอกรรมการสภาทนายคนเนี้ย มันไม่ได้มีอำนาจอะไรนะมาจากการเลือกตั้งก็เหมือนกับทนายด้วยกันเนี่ยเลือกมาแล้วมันก็เป็นกรรมการมันไม่มีหน้าที่จะมา ถอนใบอนุญาตลงโทษอะไรไม่ใช่หน้าที่อะไรของมันเลยมันก็ออกมาพูดบอกว่า นะทนายโซเชียล ไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์คดีความต่างๆที่เป็นข่าวได้ทำไมจะวิจารณ์ไม่ได้ นะครับ เราเป็นอินฟลูเอนเซอร์เราเป็นสื่อมวลชนเราสามารถเอาคดีความต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย มาวิพากษ์วิจารณ์ให้ความรู้ทางกฎหมายเตือนภัยทำได้หมดครับ อาศัยกฎหมายอะไรครับรัฐธรรมนูญครับ บุคคลมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น สื่อมวลชนมีเสรีภาพ นะครับในการนำเสนอข่าวผมก็เป็นสื่อออนไลน์ นะครับ เข้าใจยัง นะไอกรรมการสภาทนายคนเนี้ย ผมก็ไม่รู้ว่ามันใหญ่มาจากไหนใหญ่เหลือเกินนะ วิจารณ์คดีต่างๆที่เป็นข่าวก็ไม่ได้ผิดกฎหมายต้อง ถูกลบชื่อถูกอะไรถูกใหญ่เหลือเกิน นะทำตัวเป็นคณะกรรมการมัญญา นะทำตัวเป็นศาลตัดสินคนนั้นคนนี้ นะครับ นะถ้าฟังอยู่นะฝากบอกเลยใหญ่เหลือเกินไปเอาอำนาจมาจากไหน ทำแบบนี้ก็ผิดมัญญาทำแบบนี้ก็ผิดมัญญาการที่จะผิดมัญญานะครับ มันต้องมีการร้องเรียนต้องมีการสอบสวนต้องใช้เวลา 4-5 ปีไม่ใช่คุณเป็นคณะกรรมการสภาทนายแล้วก็ออกมาวิจารณ์ทนายโซเชียลทำแบบนี้ผิดกฎหมายเก่งเก่งเหลือเกินนะเพราะคุณ ใหญ่เหลือเกินไอ้ทำแบบนั้นนะผิดมัญญาเพราะคุณเองไม่ได้มีหน้าที่เป็นแค่คณะกรรมการสภาทนายมานั่งวิจารณ์ทนายโซเชียลผิดกฎหมาย แสดงความคิดเห็นก็ผิดกฎหมายวิจารณ์คดีความต่างๆที่เป็นข่าวก็ผิดกฎหมายประชาชนก็ต้องการความรู้ แม้กระทั่งวิชาชีพหมอเนี่ยเวลามีการฆาตกรรมบาดแผลหมอออกมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะเลยเช่นหมอพรทิพย์ นะหมอพรทิพย์หมอหมูเยอะแยะมากมายให้ความรู้เลยเกี่ยวกับเรื่องการผ่าศพทั้งที่เขาไม่ได้ผ่าศพเขาก็ออกมาให้ความรู้ได้ นะฝากไอ้กรรมการฝากกรรมการสภาไอ้คนเนี้ยที่เดินสายออกทีวี บอกอย่าใจแคบ นะอย่าทำตัวเป็นศาลอย่าทำตัวเป็นคนคณะกรรมการบรรยาต นะครับใหญ่เหลือเกินนะพอคุณ แหม ทำแบบนี้ผิดผมจะวิพากษ์วิจารณ์คดีอะไรก็ได้ที่เป็นข่าวเพราะอะไรผมเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ผมเป็นสื่อออนไลน์เสรีภาพไปดูรัฐธรรมนูญเนี่ยเปิดให้ดูหน่อยนะ ไม่ใช่ว่าประกอบอาชีพทนายความแล้วมาจัดรายการเนี่ยห้ามวิจารณ์คดีความข่าวสารต่างๆไม่ได้ให้ความรู้ไม่ได้บ้าหรือเปล่า ใหญ่เหลือเกินนะชักชวนนะให้ไปร้องเรียนมัญญาติคนนั้นคนนี้ นะครับ ให้ไปร้องเรียนคนนั้นให้ร้องเรียนคนนี้เก่งจังเลย นะเก่งจังเลย นะไปยุยงส่งเสริมให้คนนั้นคนนี้มาร้องเรียนทนายโซเชียล นะแล้วคุณทำไมไม่ร้องเรียนเองอะ ไปยุยงให้คนอื่นเขามาร้องเรียน นะ อยู่ดีๆเที่ยวร้องเรียนคนนั้นคนนี้เดี๋ยวก็โดนฟ้องกลับ นะครับรู้ได้ไงเขาทำผิดกฎหมายการวิพากษ์วิจารณ์ข่าวต่างๆทำไมจะไม่ได้ เนี่ยเวลาคดีเนี่ยมีการยิงกันตายผ่าศพนะหมอพรทิพย์ก็ไม่ได้ผ่าศพเลยคดีแตงโมจำได้ไหมหมอพรทิพย์ไปมาวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะอย่างนั้นก็ผิดมรรยาท ทำได้หมดให้ความรู้นักวิทยาศาสตร์อาจารย์ให้ความรู้เขาไม่ได้เกี่ยวคดี พอมีข่าวปุ๊บอ่ะ นะคีย์บอร์ดระเบิดก็มีคนมาแสดงความคิดเห็น นะ นะสารเคมีรั่วไหลก็มีคนมาแสดงความเห็นมันจะผิดมรรยาทอะไร นะเก่งเหลือเกิน แหมไปยุยงให้คนนั้นคนนี้มาร้องเรียนมรรยาททนายโซเชียล ถ้ามาร้องเรียนผมเนี่ยเดี๋ยวผมก็ฟ้องกลับผมก็ฟ้องกลับไปหลายคนแล้วเนี่ยที่มาร้องเรียนผม นะครับ รัฐธรรมนูญมาตรา35นะ อันนี้มันไม่ชัดเลยนะอีกเดี๋ยวนะ ผมก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็ได้นะไม่ว่าเรื่องคดีเรื่องอะไรผมวิจารณ์การเมืองนายกยังวิจารณ์ได้เลย นะ ทำได้หมดไม่ผิดมารยาทนะในฐานะสื่อมวลชนอินฟลูเอนเซอร์ ใหญ่เหลือเกินนะเก่งเหลือเกินนะแม่ นะคนนั้นทำผิดมารยาทคนนี้ทำผิดนะคุณเป็นใครเป็นศาลมาตัดสินนะมันมีขั้นตอนกระบวนการเยอะ อย่าทำตัวเป็นศาล นะคิดว่าแน่ไง มาตรา35รัฐธรรมนูญ ไปดู เนี่ยเสรีภาพสื่อมวลชน นะ นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปเปิดรัฐธรรมนูญ มาตราเท่าไหร่วะ เขียนไม่ชัด จำไม่ได้แล้วกู เสรีภาพสื่อ รัฐธรรมนูญ มันทำได้อยู่แล้วมาตราก็จำไม่ได้แล้วประมาณ30กว่า นะครับนะ เสรีภาพของสื่อ freedom of press of the press freedom of the media เป็นหลักการพื้นฐานที่ว่าสื่อสารและการแสดงออกผ่านสื่อมันเป็นสิ่งที่ทำได้ ถ้าใครเสียหายก็ไปฟ้องไปเกี่ยวอะไรกับมัญญาทนายนะ เก่งเหลือเกิน แหมทำตัวเป็นศาลคนนั้นทำผิดคนนี้เป็นผิดนะยุยงคนนั้นไปฟ้องคนนี้เก่งเหลือเกินนะเพราะคุณ นะครับ คดีความต่างๆที่เป็นข่าววิเคราะห์ได้วิจารณ์ได้แสดงความคิดเห็นได้ ถ้าใครก็เสียหายก็ไปฟ้องหมิ่นประมาทอะไรก็ว่าไป ทนายดังๆก็โดนฟ้องสุดท้ายศาลก็บอกเป็นเสรีภาพทางวิชาการ มีคดีตัดสินเยอะแยะมากมายนะไม่ใช่ว่าเรามีใบอนุญาตทนายความจัดรายการก็ไม่ได้แสดงความคิดเห็นก็ไม่ได้ผิดมัญญาไม่ใช่ เรามาจัดรายการอย่างพี่เดในฐานะสื่อมวลชนสื่อออนไลน์ในฐานะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ให้ความรู้กับประชาชนประชาชนก็ได้รู้ พี่เดไม่มีปัญหาเรื่องทุจริตหรอกเพราะว่าไม่มีความจำเป็นต้องใช้เงิน ไวน์ก็มีคนซื้อให้กินประจำ เมื่อวานนี้ก็ได้มาขวดสองขวด สบายสบายไม่จำเป็นต้องชีวิตไม่ต้องหรูหรา แบรนด์เนมไม่ต้องใส่เสื้อไม่ตัวไม่ต้องถึงแสนตัวหลักร้อย เกงในก็ขาดขาด หำก็เหี่ยวเหี่ยว ตื่นขึ้นมามีข้าวสามมื้อมีบ้านซุกหัวนอน แล้วก็มีหมาที่เรารัก อย่างที่รามอินทราสองตัวไอ้โชคไอ้ดีตื่นมาก็เห็นหน้ามันกอดจูบลูบคลำมันไป ไม่โดนข้อหากระทำอนาจารเพราะเป็นอะไรเพราะเป็นหมา ไปรัชดาเสือใหญ่ก็มีสองคนไอ้โชคไอ้ดีนั้นบางแก้ว นะครับแล้วก็ไม่มีหนี้มีสินมีเงินใช้ประจำเดือนสำหรับพี่เดพี่พอแล้ว เนี่ยสบายบ้านพี่เดก็ไม่ใช่ ราคาหลักร้อยล้านอะไรเก่าๆเน่าๆใครมาหมู่บ้านเขาก็รู้ว่าบ้านพี่เดหลังไหน แล้วก็ไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับคนข้างบ้าน คนเอารถมาจอดขวางทางเข้าบ้าน อะไรต่างๆก็ไม่เป็นไร เราก็ไปจอดที่อื่นจบ นะชีวิตไม่ต้องการมีเรื่องต้องการความสงบอยู่บ้านสบายแล้วก็ไม่รับติดต่อนะผมอยู่บ้านเนี่ยใครจะมาติดต่อจะมาจ้างว่าความอะไรผมไม่เอานะ สั่งแม่ผมแม่ผมก็อายุ85แล้ว ไม่รับแขก อยู่บ้านก็พักผ่อนนะแล้วก็เล่นกับหมาจบ พี่น้องครับชีวิตเราต้องสงบ วันหยุดบางคนก็ต้องไปงานเลี้ยงสังสรรค์ร่วมรุ่น งานแต่งงานบวชงานศพโอ้ยชีวิตมึง เกิดมาเพื่อผู้อื่นเหลือเกิน นะกลัวว่าเวลาตายจะไม่มีใครมางานศพอย่างของพี่เดเนี่ยเวลาตายนะไม่ต้องมาหรอกงานศพ เวลาตายก็สั่งลูกน้องโพสต์นะครับบอก FC ว่าพี่เดตายแล้วจบ ไม่ต้องมาแล้วครับ ตายแล้วไม่รู้เรื่องแล้วสมมติว่าวันนี้เราตายไปเนี่ย นะ FC มาใครมาใครจะมาร่วมงานใครจะมา ทอดผ้าอะไรต่างหรืออะไรต่างเราไม่รู้เรื่องเราตายแล้วก็จบคนแบบตายแล้วจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ต้องมีพิธีรีตองอะไรไม่มีหรอก คือชีวิตคนเราสงบอย่างผมเนี่ยอายุ60กว่าแล้ว นะครับวันหนึ่งก็คิดว่าจะไปเที่ยวประเทศไหนดี อย่างเดือนนี้ก็เดือนที่แล้วก็ไปมา2ประเทศไปจีนไปญี่ปุ่น15วัน เท่ากับว่าเดือนที่แล้วอยู่ประเทศไทย15วันเที่ยวต่างประเทศนี่เดี๋ยวก็ เดือนใกล้ๆเดือนธันวามั้ง ก็ไปจีนอีกนะก็ไปเที่ยวไปดูหิมะไปดูอะไรต่าง คือเวลาส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือ1รักษาสุขภาพ นะครับท่านผู้สูงอายุนะครับฟังผมอยู่นะหรือใครที่อายุสัก40ขึ้นเนี่ยฟังพี่เดนะ รักษาสุขภาพอันนี้แม่งสำคัญเลยมีเงินเท่าไหร่เนี่ยซื้อไม่ได้นะสุขภาพ ออกกำลังกายพักผ่อนให้เต็มที่ เหล้ายาปลาปิ้งเอาพอสมควร กินพอสมควร นะครับนะหรือจะเรียกว่าแดกพอสมควรก็ได้เอาพอสมควรอย่าไปกินอะไรเยอะ นะครับเพื่อนฝูงไม่ต้องมีเยอะ โอ้โหบางคนนะเนี่ยเพื่อนฝูงผมเนี่ยรุ่นน้องรุ่นพี่โอ้ยวันๆไม่ว่างครับ